ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox แบบชินโดไรนะครับทุกคนนี่ครับอัปเดตใหม่ของชินโดไรก็ประมาณนี้เลย นี่ครับมีชุดมาใหม่สองสามชุดแล้วก็มีโค้ดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว รีวิวสิบหางนะครับโบรุโตะ โอ้โหช้ากระสุน work จัดครับโอ้โหอันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่น <laughs> เข้ามาเล่นเลย มาครับ เข้าไปเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนผมก็ได้ทำการโอ๊ย อ่า แล้วผมเอาสิมหางมาก่อน เดี๋ยวผมเอาสิมหาง ตบมัน ทำไรผมไว้ เออ โอ้ทุกคนดูดิครับ ปัง เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนไหนเหมือนผมเปล่า เฮ้ย โมดไม่แน่เอ้ย ปังโห ฟอร์มหนึ่งนี่ครับฟอร์มหนึ่งก็ skill ตามนี้เลยในการปล่อยลูกอะไรวะลูกกลมๆหุ้ย เฮ้ยเอฟเฟกต์ขาวๆอะไรมัน มันเพิ่มขึ้นนะครับผม มันเพิ่มขึ้นมากส่วน skill Q การฟาด ไปครับก็ เป็นคล้ายๆ ดี เอ็น เอ อะไรประมาณนี้แล้วก็ฟาดลงไปก็เป็นคลื่นสีดำนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยมาครับร่างสองจ้ะ ร่างสอง ฟอร์มสอง อ้าวเผลอกดปิดโทษครับ <laughs> ฟอร์มหนึ่งเท่จัด โอ้มันบังอะหินมันบัง นะครับฟอร์มสอง พวกฟอร์มสองพึ่งสายฟ้าผ่า เฮ้ย มันรู้สึกเหมือนเปลี่ยนไปอ่ะทุกคน เฮ้ยมันเปลี่ยนไป เฮ้ยแต่อาวุธเหมือนเดิมแต่อะไรพวกนี้เปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะทุกคน มั้งนะ นี่ครับร่างสองมา skill สองเลยเป็นการขี่มังกรนะครับทุกคนนี่ขี่โคตรเร็วชแวบมังกร นี่ครับเป็นการขี่ ตอนขี่เราพอเรากดต่อยนะครับ เอ ที เค เป็นการปล่อยลูกกลมๆจากปากเอ่อปากมังกรนะครับทุกคน นายขอนไม้ มาให้ผม ตีซะดีๆขอนไม้ร่างสองเอาใหม่ นี่แปลงเป็นมังกรอุ้ย <laughs> หัวร้อนหัวร้อน นี่ครับเป็นการปล่อยลูกกลมๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะ มันจะไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะติดตามศัตรูด้วยนะครับทุกคนนี่กันเออผมลืมรีวิวการต่อยธรรมดาอู้ผมขอโทษนี่ครับร่างแรกกับร่างสองจะเหมือนกันเลย นี่ ตีหนึ่งทีจะเหมือนเป็นกระสุนวงจากไอกระสุนอะไรนี่ทุกคนเห็นไหมดาวกระจาย ดูนะครับเอาใหม่ นี่เห็นไหม นะครับตีสองครั้ง ปักจะเป็นลูกตุ่มลูกตุ่มรอบสองลูกตุ่ม รอบสามเป็นลูกปลาหมึก โอ้โหเท่จัด มาครับร่างสามเลย มาไหน ไหนดูเอฟเฟกต์ก่อนตอนแปลงร่างครับ วับทีสาม อึ้งโอ้โห โอ้โห โหทุกคนดูเอฟเฟกต์รอบตัวโอ้โหอย่างเท่ เนี่ยครับถ้าเหมือนบูธลีเลยไอไอตัวอาจารย์ไก่อะครับไอลูกศิษย์อาจารย์ไก่ก็คือถ้าเปิดของอันนั้นเปิดโหมดแล้วมันจะว้าให้เองเลยเนี่ยนะครับ มารีวิวให้คุ้มรีวิวให้คุ้ม เป็นการไม่ได้ขี่ของมังกรแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดแป๊บหนึ่ง เป็นการเหมือนพอเรา กด skill ไปเราจะบินอยู่บนฟ้าแล้วก็ปล่อยไอเอฟเฟกต์ม่วงๆครับ มันก็จะติดตามศัตรูศัตรูตรงไหนมันก็จะพุ่งไปตรงศัตรูเลยครับทุกคนก็หลบได้ยากอ่ะแล้วก็ มังกรมันก็จะอยู่ด้านบนแล้วมันก็จะปล่อยลำแสง ขึ้นดำ ใส่ศัตรูนะครับ นะครับเราลองไป รับ quest กันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้ร่างสามเลยนะครับ มันช้าผมว่าผมว่า มันมันเสียเวลาครับเนี่ยเกียร์สามเกียร์สี่มีไหมไม่มีครับ มันเสียเวลาโคตรเลยผมว่า คือถ้าจะไล่ไล่ตบศัตรูหรือว่าเอ้ยผมเจอว่ะรู้เขาทำผมใช่ไหมนะครับ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมตามนี้เลย ปัง หนีหนีทำไมอ่ะ อ่าเขาล้มแล้ว อีกคนนึงหนีไปแล้วผม ผมผมปล่อยดีกว่าผมไปแล้วเออร่างสามเป็นการโจมตีจะเป็นคลื่นสีฟ้าแทนนะครับไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ มาไหน quest quest เยอะเลย เดี๋ยวผมเอา skill มินาโตะไปวางทำการโอ๊ย ไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะเอา skill ของมินาโตะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่มาดาระผมเอาช่อง V B N ส่วนมินาโตะเอาเป็น S C S แล้วก็ H อ้าวอ๋อทุกคนผมลืมไปโหมดของมินาโตะมันจะไปอยู่ตรง Z แทน นี่ครับเซตผมตามนี้เลย อ่ะโอ้ยทำไมตรงกลางมันออกไปไหนเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ยทุกคน เราจะได้รีวิว skill ไว้ มาตามไปกันเลย เวทเวทอยู่นู่นนะครับ ผมเปิดล่างสิบหาง เนี่ยครับเอฟเฟกต์มัน เท่ตรงไหนวะ เปลืองก็เปลืองเวลา ทุกคนเห็นอะไร ตัวผมไปนู่นแล้ว ไปไปกันเลย เฮ้ย โห อย่างเท่ ดูดิอย่างกัน โอ้โห ผมจะได้รีวิวไหมเนี่ย กระตุกไปดิ โอ้โห กระตุกเกิน เอ้ย มา ไปได้แล้ว โคตรเปลือง เอ็ม บี เลยอ่ะ คน แปะ นี่ครับ กด skill Z ไปเลย คือทำลายล้างโคตรอะปังโอ้ damage ทีละห้าพันห้าพันทุกคน นี่มังกร ทุกคนเห็นขึ้นดำๆไหมนี่ เอา skill Q ปังทำลายล้าง โอ้ทุกคน จบภายในไม่เกินสิบวิ สิบวิจบอะครับ โอ้ โคตรโคตรโกง โอเคครับทุกคนก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปดีๆอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายแล้วก็เจอกันใหม่